สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 13-19 มีนาคม 2566 ค่ะ ภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ ความราบรื่นนะคะ ความพร้อมในการกำเนิดสิ่งใหม่ๆ หรือการเกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะคะ ก็จะทำให้ถูกโฉลกกับชาวกรกฎในสัปดาห์นี้ การงานนะคะ เหมาะกับธุรกิจความสวยความงาม การท่องเที่ยว การเดินทาง เรื่องของธรรมชาตินะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ก็จะมีโอกาสมีคนมาใช้บริการมากขึ้น มีลูกค้าเข้ามาติดต่อมากขึ้น เรื่องของอาหารเสริม เรื่องของความสวยความงาม สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ หรือเกษตรกรรม ก็จะมีโอกาสออกดอกออกผลนะคะ ให้ได้ชื่นใจ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องมุ่งมั่นนะคะ ทำสิ่งที่คุณทำอยู่ สถานการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี ในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ขัดสน ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว หรือซื้อของที่ไม่จำเป็น การลงทุนที่มากเกินไป ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ สุขภาพช่วงนี้อาจจะอ้วนง่ายนะคะ ถ้าใครกำลังรักษาตัวดูแลคนในครอบครัวหรือดูแลตัวเองอยู่นะคะ ก็ให้เลือกแนวทางธรรมชาติบำบัด หรือให้ ทานอาหารดูแลตัวเอง ออกกำลังกายทานอาหารผักผลไม้ที่สดสะอาด คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีความสวยความงามเพิ่มขึ้น เหมาะกับการดูแลตัวเองนะคะ เสริมสวยเสริมหล่อ ก็จะดึงดูดความรักใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ใครที่ดูใจกันมานานก็มีโอกาสมั่นหมาย แต่งงาน หรือว่ามีบุตรตั้งครรภ์นะคะ รวมทั้งการนำสัตว์เลี้ยงเข้าบ้าน การซื้อยานพาหนะ หรือนำสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ